ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมียงดงนะครับ ตลาดนะครับของวัยรุ่นฮิตที่สุดใน แปด โลกนะครับ ไม่มีวัยรุ่นคนไหนนะครับของเกาหลีไม่รู้จักเมียงดง ออกจากรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็เจอเลย เมียงดงมีอะไร อะไรอยู่ในเมียงดง รถก็เยอะ เยอะมากรถ รถจะเยอะไปไหน อ๋อ What what is name?
Egg, egg,
Egg.
egg,
Egg อ๋อ
ตะไคร่ตะไคร่
ไข่อ่าแม่ค้าสามารถที่พูดไทยได้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เอ็กคือกลิ่นนะครับหอมมาก กัดก่อนเลยหนึ่งคำอืม egg อร่อยอร่อยอืม Korea มาตาดนะครับ อันนี้เป็นรูปตีนนะครับเป็นรูปตีน คนยังไม่เยอะนะ คนยังไม่เยอะ ขอเดาว่าถ้าแบบค่ำไปกว่านี้แล้ว คนจะเยอะกว่านี้ ตุ๊กตาโคตรลายนะ มันใหญ่มาก ไปดูกันไหมนี่ Balloonie ที วีครับ เฮ้ย อันนี้มีบาร์บีคิว how much ครับ อันนี้ อันนี้ chicken or หมูหรือไก่ pork เอาอันหนึ่งนี่ตอนนี้เขาบอกให้รออีกนิดนึงนะครับโอ้ยเวลาย่างนะครับ หมุนแต่ละทีน้ำมันมันกระเด็นฟึบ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 ขึ้นมาแล้วโอ้ยสุดยอดมาก อ๋อ นี่เขามาให้แล้วนะครับ นี่
ไม้
สามพันวอนไม้นี้ก็ตกประมาณร้อยบาท เต็มสิบให้อยู่ที่เจ็ดครับผมตอนนี้นะครับก็นั่งพักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่ามันเดินมาทั้งวันอะปวดขาสักน้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อ เมียงดงมันเหมือนกับมันเปลี่ยนไปเยอะนะ มันเปลี่ยนไปเยอะ มันรู้สึกว่ามันเงียบๆอะเคยมาตอนนี้มันคึกคักมากกว่านี้ แล้วก็คนเยอะมากกว่านี้ ตอนนี้เลยดูแปลกๆไปลุยกันต่อเถอะเฮ้ยมี dog cafe เป็นเหมือนกับคาเฟ่ coffee นะครับ ที่มันมีมันมีน้องหมาอยู่นะครับโอ้นี่อันนี้เป็นซูเปอร์มาริโอแลมแลมแลมหาของกินกันต่อไปนะครับโอ้อันนี้เป็น คล้ายๆกับฮอทดอกไส้กรอกแล้วก็เอาลงไปทอดไปย่างนะครับเน้นกินอย่างเดียวครับผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินอันอันละกี่บาท กี่บาท วันเอาเนี้ยอันหนึ่งอ๋ออันหนึ่ง five thousand five zero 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 อ๋อนี่อันนี้ อ๋อโอเคโอเคอ่ามาหน่วยสิบร้อยพันเลือกอันที่เยอะที่สุดและอันที่ไม่เลอะนะครับ หน้าตาเป็นอย่างงี้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่าเป็นไง มันเป็นไก่ หอม หอมเหมือนกับเขาใส่ซอสอะไรลงไปสักอย่างนะครับเดี๋ยวเราลองกินดูนะ เฮ้ยเจ๋งไก่ชุบแป้งทอดราดซอสเต็มสิบให้แปด เฮ้ยอันนี้มันเป็นดารากินเป็นดารากิน ตอนนี้เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูด้วยมีช็อกโกแลตมี fruit ก็คือมีผลไม้แล้วก็มีอัลมอนด์นะครับ
Main up น้ำแห้ง
อันนี้น้ำผึ้ง
Stretching, stretching.
โอ้ย
It's like
ตอนนี้มันกลายเป็นกลายเป็นเส้นแล้วนะครับ ถ้าเรามองดูดีๆมันเหมือนกับเป็นเป็นเส้นได้เลยนะครับ มันละเอียดมากเขาบอกว่ามันสามารถที่จะเก็บไว้เป็นเป็นของที่ระลึกเป็น souvenir ได้นะครับในอุณหภูมิธรรมดาเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บได้สามสัปดาห์แต่ถ้าแช่เย็นสามารถเก็บได้สามเดือนนะครับเฮียตอนนี้เขาใจดี
อร่อย
อ๋ออัลมอนด์ อันนี้นะครับมันเหมือนกับดูลักษณะดีๆมันเหมือนกับเป็นเหมือนเส้นไหมอ่ะเหมือนโรตีสายไหมบ้านเราอะครับอันนี้ครับเป็นไส้อัลมอนด์นะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ อืมหวานๆนิดนึงลิ้นแตะแล้วมันเหมือนมันละลายไปเลยนะครับละลายไปเลยทันทีอัมซามิดาหน้าตาเขาออกแบบเออเออนิดนึงนะเมื่อกี้เขาคงคิดว่าเราจะซื้อ แป้ง อุ้ยเหนียวเหนียวอืม อร่อย อืม อืมอร่อยตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตกยิ่งเย็นนะครับยิ่งเย็นยิ่ง คนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เป็นไงบ้างครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่เมียงดงนะครับน้องๆชอบไหมครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆของพี่ต่อครับอย่าลืมกด subscribe เลยวันนี้นะครับพี่ต่อลาไปก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเมียงดงนะครับที่ประเทศเกาหลีแล้วเจอกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปบ๊ายบายครับ โนพอมแพมฮะอ๋ออ่าอ่ามีคนมาขอถ่ายรูปเรานะครับ นี่นะครับ มีคนมาขอถ่ายรูปผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ